สบายดีบันนี้เข้ามาเบื้องเรื่องการสร้างคอร์ดเนาะ,ะสร้างคอร์ดในคีย์บอร์ดเนาะถ้าผู้ใดเป็นกีตาร์มันก็จะง่ายขึ้นเนาะเข้าใจเรื่องกลุ่มคอร์ดเนะาะแต่ว่าผู้ใดอย่างล่นดนตรีบอเป็นจักอย่างมาล่นคีย์บอร์ดมันอาจจะใช้เวลาหน่อยหนึ่งเนาะหลากพยายามเบื้องคลิปลืมไปลืมมาเนาะเพื่อทําความเข้าใจ ถ้าว่าตัวได้บกเข้าใจแล้วก็คอมเมนต์มาเนอะแล้วสีอ่าตอบเนาะเดี๋ยวนี้เฮามาเบิ้งเรื่องการสร้างข้อดเนาะติสีดำตัวนี้เฮาเขาจะบาเบิ้งเทือกเนาะ,ะเขาจะบเบาบาเบาเทืงเทือกเนาะเฮามาเบาเบื้องสีขาวก่อน,นเนาะเฮามาเฮียนข้นอด,ดูให้มันเข้าใจข้อด,ดูแล้วจึงไปอ่าโปกสีดำนี่เนาะหลักการการสร้างข้อด วูาเราจะสร้างคอนโดยกตัวอย่างเราจะสร้างคอนโดเราต้องกำหนดเอาคีโดเป็นลักเอากำนดเอาคีโดเป็นลักโอเคถ้ามาเริ่มกันเลยยกตัวอย่างเราจะสร้างคอนโดนกลุมคอนโดกลุมคอนโดวางนึงเราเห็นแล้วนะสเกลคอนโด ร์ดโดมันจะถทือกตัวสีขาวมาเนาะร์ดโดก็คือว่า1 2 3 4 6 7 8งเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8เนาะโดเลมีฟาซอนลาทีโดทีลาซอนฟามีเลโดอันนี้มันสเกิลโคดโดเนาะฉะนั้นเราจะสร้างร์ดโดเราก็ต้องสร้างไปตามสเกลนี้ สร้างไปตามสเกลเนาะสร้างไปตามสเกลเนาะเอาลักการมาไซเนาะลักการการสร้างคอดมาช้แล้วบันั้นเฮาเหียนขอดต,ต่อไปมันก็คือกันเนาะฟอร์มข้องมันก็คือกันสเกลข้องมันก็คือกัน,นเนาะเฮาจะจับคีโดเหนเราได้เฮาจึงหัว่าการสร้างคีโดเฮาจะจับบอลได้แดงเนาะฟอร์มคอดมันจะเป็นแบบได คีดโดนี่มันจะมีโดมีซอนเนาะโดมีซอนอันนี้เบอลเรื่องคอดเนาะเพราะฉะนั้นเราจําเป็นต้องได้ฮูโนตแต่ละโนตนี้ซื้อของมันเนาะเขาจะจริงจะสร้างคอดได้เนาะถ้าเขาไล่โนตยังเป็นก็นสร้างคอดบอได้เนาะฟอร์มของมันก็คือว่า158 158นียดหน่งฮาร์ยดนี้ไา่าอเนี่ยไม่ความว่าเนี่ยได้หนึเนาะ เอาก็นับตั้งเริ่มขี่ขี่ดูเนาะวิธีฟอร์มจับของมันดูหนึ่งสองสามสี่ห้าบ่หกเจ็ดแปดหนสองสม่ห้าหเจดปดบ่จับจุดที่หนึ่งจุดที่ห้าจุดที่แปดเนาะ เราได้ฟอร์มคอนโดเรียบร้อยบนันีน้เนาะนะเราจรึงหัว,วเอออันนี้มคอนโดนะแล้วอยู่ในกลุ่มคอนโดมันมีครอร์ดย่างแดงเป็นคอร์าติดตามคอนโดนะคอร์ดติดตามโดนี่ไม่กว่าเป็นโดเมเจอร์เนาะโดเมเจอร์โดเมเจอร์นะอย่างโดเมเจอร์ฉะนั้นเราสร้างคอรด์ดเมเจอร์ก่อน เนาะคอนเมเจอร์ในกลุ่มคอนโดก็มีคอนโดคอดฟ้าคอดซอนเนาะคอนเมเจอในสร้างหนึ่งห้าแปดเบิดเนาะแต่ว่าการสร้างคอดนี่เฮาต้องไล่ว่าเฮาต้องการสร้างคอดเฮาจะหู้ว่าในกลุ่มคอนโดมีคอดย่างแดงเฮาก็ไล่จากคอนโดไปเนาะตามสเกลเข้ามัน เาเกียข้อมันเทือ้ตัวนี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 ้เราก็ไล่เรื่มจากค้อโดไปนจุดที่หนึ่งโน้ตที่หนึ่งห้าโน้ตที่สี่เป็นร์ดติดตามที่หนึ่งข้องโดโน้ตที่หนึ่งห้าโน้ตที่ห้าเป็นร์ดติดตามที่สองข้องโด โน้ตที่หนึ่งห้าโน้ตที่สี่มันทึกโน้ตฟ่าโน้ตฟ่าเนาะแสดงว่าจากคอร์ดโดแล้วมันมีคอร์ดฟ่าเนาะคอร์ดฟ่านี่ก็จับหนึ่งห้าแปดคือเก่าเนาะเป็นเป็นฟอร์มเมเจอร์เนาะฟอร์มคอร์ดเมเจอร์นับเบิรงกมาหนึ่งสองสามสี่ห้าเนาะหกเจ็ดแปด ฉะน,นั้นจากคอนโดมันจะมีคอดฝาฟอร์มคอดฝาจะจับฝาลาโดเนาะอ่าเป็นคอดติดตามชิ้นหนึ่งของโดแล้วคอดติดตามที่นสองคองดมันยังนับจากโดไปอีกหน,นึ่งสองสามสี่ห้าทึกยูนอตซอนนอตซอนนี้เป็นคอดติดตามที่สองคองดจับ หนึ่งห้าแปดคือเก่าเนาะเป็นคออไม่เจอรข้อติดตามเป็นคอนอไม่เจอร์เนาะแต่ว่าข้อเห็นครูเป็นคอ้อไม่เนื้อข้อติดตามที่สองคลองดูเอากลไล่ไปแหละวนะบุหูนะ่าจับกันไล่ก่อนไล่จุดที่หนึ่งจุดที่ห้าจุดที่แปดแล้วก็จับไปตามจุดเนาะหนะึ่งสองสามสี่ห้าเนาะจุดที่สองหกเจ็ดแปดหกเจ็ดแปดฉะนั้นฟอร์มคอ้อสอนจะจับแบบนี้เนาะ สอนทีเลยเนาะบัดน,นี้หลังจากห่อสร้างคอดเมเจอร์ดได้เรียบร้อยนะเนาะเามาซอกคอดเคียงคู่บัดน,นี้คอทมายเนะอร์เนาะคอทมายเนอร์เขาซอกคอดเคียงคู่ยกตัวอย่างอ่าอยู่ในครอบครัวครอบครัวหนึ่งมันมีไอ้น้องเนาะสามคนอันนี้เป็นอาย ดนี่เป็นไอ้แฝงเนี่เป็นน้องซอนนะครับเป็นน้องทัดแล้วมันจะมีตัวนี้ยกตัวอย่างเป็นคอตพวสะเนาะมันจะมีคู่ของพาของเราคือครูพวเมียเนาะไปแทรกไปนมกันอยู่ใสรอยู่นำกันนะมันจะคาดกันบบได้ถ้าว่ามีมีพวก,ก็ต้องมีเมียนะอยู่ในกลุ่มคอดใด้คอนั้นเนาะคอดได้คอนึงเนาะสมมติว่าคอดได้คอ้อนึงคอโดมันมีโดก็ต้องมีลามีเนานะคู่กันไป เดี๋ยวนี้เฮาหู้ฟอร์มคอดเมเจอร์ออยู่ในกลุ่มคอทโดเรียบร้อยเนอะมันมีคอทโดคอทฝ่าคอทโซนเนอะแล้วบันนี้เฮามาเฮียนไล่คอดเคียงคู่เนาะคอดเคียงคู่ข้องเฮาจะไล่คอดเคียงคู่ข้องโดก่อนเนาะคอดเคียงคู่ข้องโด,ดเฮาก็ไล่กลับล่าง ลายกับล่างเนาะลายกับล่างสร้างคันโนดลายกับล่างตามสเกียวเนาะลายกับล่างตามสเกียวตัวที่เฮาสเกียลทึกเนาะเนาะลายกับล่างตามสเกียวเฮาจะคู่คอดเข็มคูค่ของโดมมั้ยังเฮาก็นับจากโดไปโดทีลาลายกับล่างสร้างคันโนดถ้ามันถึกเป็นคอดลาเฮาก็ต้องจับฟอร์มอ่ามเนอร์เนาะ เพราะว่ามันเป็นคอดเคียงคูเนาะฟอร์มไมเนอร์นับไ,ได้เนาะเมื่อกี้ฟอร์มไมเจอร์มันจะจับฟอร์ม158เนาะปวันนี้ฟอร์มไมเนอร์มันจะจับหนึ่งสี่แปดคอทลาไมาเนอร์จับฟอร์ม148เนาะเอาไล่เลยแหละลายตั้งจุดลา1 2 3 4 1>, 1 2 3 4จุดที่1จุดที่4 5 6 7 8เนาะคอร์ดลาไมาเนอร์เนาะมันจะออกเป็นลาไมาเนอร์เนาะถ้าเขาจับแบบนี้เนาะแล้ววันนี้ฮามาซอกคอร์ดเคียงคู่ข้องฟ้าคอร์ดเคียงคู่ข้องฟ้าเรา,าก็นับ อานับจากฝากลับมาเนาะนับจากฝากลับมาสางขนด์หนึ่งสองสามมันจะเชือกยุนเลยฉะนั้นเราต้องจัดเป็นคอร์ดฟอร์มไมเนอร์ฟอร์มคอร์ดไมเนอร์เนาะเอาการน,นับหนึ่งสองสามสี่จุดที่หนึ่งจุดที่สี่ห้าหกเจ็ดแปดมันจะมีเลมายเนอร์ แล้วบันนี้คอดเียงคู่ข้องซ้อนเลาก็น,นบกับกลับล่างติ่มหนึ่งสองสามมันจะชื่อยูมีไมเนอร์ชื่อยูมีไมเนอร์นาะไมเนอร์จับที่ระโบเอาต้องไล่บังหนึ 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดพอาะฉะนั้นอยู่ในกลุ่มคอร์ดโดมันจะมีโดโดเมเจอร์ ฟาเมเจอร์ซอนเมเจอร์ลาไมเนอร์มีไมเนอร์เรไมเนอร์น่ะอันนี้ฟอร์มคอร์ดโดเมเจอร์น่ะนีฟอร์มคอร์ดเรไมเนอร์ฟอร์มคอร์ดมีไมเนอร์ฟอร์มคอร์ดฟาฟอร์มคอร์ดซอนฟอร์มคอร์ดลาไมเนอร์ โคดที่ d i m i n i s h เนาะสุดท้ายตัวนี้โบ้จำเป็นต้องใส่เนาะอยู่ในเพลงส่วนลากเพลงลาของบบมีเนาะแต่ว่า,าเฮียนหูไวก็ดีแต่ว่าส่วนน้อยเขาจะใส่เนาะโอเคการสร้างร์ดก็เป็นแบบนี้เนะาะรวมๆก็เป็นแบบนี้หรักการข้ามันเป็นแบบนี้เนาะการสร้างโคดเนาะ อยู่ในฟอร์มคอดโดนี้เฮาสามารถไปใส่ในฟอร์มคอดอื่นได้หมดเนาะเพราะว่าจะเป็นเรื่องสเกลเรื่องอย่างเนาะสเกลของมันนี้เฮาสังเกตว่ายกตัวอย่างคอดโดคีดโด,ด,โดห้าเรนี่เนี่ยมันเป็นหนึ่งขันเสี่ยงหนึ่งขันเสี่ยงเต็มเนาะนี่ห้านี่คีดโดห้านี่นี่ห้านี่ ทีนี้นี้เครื่องคันเสี้ยงนี่นี้เครื่องคันเสี่ยงรวมกันแล้วเป็นหนึ่งคันเสี่ยงเนอะอยู่ในสูตรการสเกลของมันแล้วทุกๆคอดก็เป็นแบบนี้หมดเนาะโดหเดหนึ่งคันเสี่ยงเต็มเนาะเรห้าเรชาบเครื่องคันเสี่ยงเรชาบห้ามีฟัตอ่าเป็น ครื่องคันเสี้ยงรวมแล้วเป็นหนึ่งคันเสี้ยงแล้วมีห้าฝานี้มันมันบ่มีโตขั้นนะมัน,มนบ่มีโตนะขั้นก็เลยว่าเป็นหนึ่งส้นซองคันเสี้ยงนะแล้วฝาห้าซ้อนนี้การหนึ่งคันเสี้ยงคือกันเพราะว่ามีโตขั้นเนาะนี่ฮะนี่ซ้อนห้าล่นี่นซ้อนห้นนลาล่ขี่ซ้อนห้าขีล่ะการหนึ่งคันเสี้ยงเต็ม แล้วลาห้าทีกันหนึ่งคันเสียงเต็มสุดท้ายทีห้าโดคือเกาเนาะกับเครื่องคันเสียงอยู่ในทุกๆฟอร์มคอดมีสูตรสูตรการไลคือการเบิรเนาะบ่ว่าจะเป็นคอดเรกลุ่มคอดเรคอดมีคอดฟาคอดซอนคอดลาคอดทีคือการเบิเนาะเรื่องการสร้างคอดก็คือกันเนาะเอารักสูตรเดียวไปใส่ เนาะเรื่องเรื่องการสเกลก็คือกันเอาหลักสูตรเดียวปไปเลยเนาะสเกลของโดโดห้าเรนึงคันเสียงเรห้ามีหนึ่งคันเสียงมีห้าฟาเคริงคันเสียงหนึ่งส่วนซองคันเสียงเนาะฟาห้าซอนหนึ่งคันเสียงซอนห้าลาหนึ่งคันเสียงลาห้าทีหนึ่งคันเสียงทีห้าโดเคริงคันเสียง